อ่า sys check ละกันนะครับ เรื่อง validate นี่เรียนแล้วเหมือนเวิร์นเวอร์เนาะนะครับ มันอยู่ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ อ่า sys check ละกัน ปกติ sys check จะเห็นไหม ไม่เห็น แล้วจะปรากฏตัวจนกว่า ผิด โอเค นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ในซอสตรงนี้ที่ constructor ควรจะเซตให้มัน มันไม่เห็น อ่า ไม่เป็นไร เราเซตเองก็ได้ set visible เป็น false โอเค นะครับ อ่า set visible ให้เป็น false นะครับ ดังนั้นตอนรันขึ้นมาก็จะไม่เห็น แล้วสั่งให้ปรากฏตัวเมื่อเมื่อไหร่นะครับ อ่า ตรงนี้ใครที่ยังไม่เอา caret update ออกก็เอาออกซะนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ caret update นะครับ ตรงนี้ อ่า ต่อมาครับ ภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าไม่เท่ากับ สิบสาม เราสั่งให้ทำไงครับ เราสั่งให้ visible เป็นเป็น true นะครับ อ่า ดังนั้นถ้าไม่เท่ากับ สิบสาม ตรงนี้ เราก็ sys check dot set visible ให้เป็น true นั่นเอง โอเค นะครับ แว็บดังนั้นนะครับ ถ้าคุณกรอกผิด มันก็เห็นนะครับ แต่ถ้ากรอกถูกเมื่อไหร่ กรอกถูกเมื่อไหร่ก็ควรจะเป็น อ่าอย่างนี้ก่อน จึ๊บ นะครับ กรอกปั๊บ สิบเอ็ด ปุ๊บ เอ๊ะผิด กรอกต่อไปก็กรอกไปเถอะ มันก็ยังผิดอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลบตรงนี้ ปั๊บ มันควรจะเอควรจะหายไป แม่งจุกจิกชิบเป่งนะครับ อ่า คิดให้เคลียร์ก่อนนะครับ คิดให้เคลียร์ก่อน อันดับแรก ถ้าคุณกรอกถูก สิบสาม ตัว ไอ้นี่ สิบสาม แล้ว มันควรจะขึ้นเครื่องหมาย ถูก โอเค จบ แต่ถ้าเกิดว่ามันผิดอยู่ ปั๊บ แล้วลบ ปั๊บ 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 ไอ้นี่ก็ควรจะหาย อ่า นะครับ มันวุ่นวายจริงๆ นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ถ้า text ถ้า text มากกว่าเท่ากับสอง ให้ ให้ใต้เงื่อนไขนี้ใช่ไหมครับ งั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่า text มันน้อยกว่าสองเราก็สั่งให้มัน หายเลยดีไหม อ่า จริงๆต้องต้องต้องบอกว่าโอเคนักศึกษาเอาทำนะคิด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 เลยผมเช็คเช็คหลังชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะเต็มที่แล้ว อาจารย์ว่าไงก็ตามนั้นแหละครับ บอกเราว่าตรงนี้เลิกอ่ะดังนั้นภายใต้เงื่อนไขตรงนี้ก็คือ text มากกว่าเท่ากับสองให้ทำถูกไหม ดังนั้นณตอนนี้ถ้า มัน น้อยกว่าเท่ากับสอง ไม่รู้แหละเราก็สั่งเลยว่า set check ก็ set visible false อะ ไม่สนใจ F A L S E เอาไม่รู้อะ ถ้ามันน้อยกว่าสองก็ มันก็หายไปอะ เอาทีละเคสก่อนนะ สักพักเรียนแล้วจะเครียดตกลงจารย์จะเอาไงก็พิมพ์มาเลยครับผมยินดีลอกทุกอย่าง <laughs> ให้คิดตามนิดนึงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตอนที่คุณควิดหรือตอนที่คุณทำโปรแกรมเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งคิดแบบนี้ stage เนี้ย กักกักกัก ถูกไหมอ่ะดังนั้นทีละเคส ปึ๊บ run มา ปั๊บ กรอกสักนิด ปึ๊บ ปั๊บ ผิดลบหายอ่าอ่ะตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด สิบ สองผิดสิบสาม ไปเรื่อยๆอนุญาตไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ตรงตามโจทย์นะตอนนี้ไหม ตรง นะครับสิบสองผิดสิบสามถูกนะต่ออืม โอเคดังนั้นปิดเคสนี้ก่อนนะถ้า ผิด นี่แต่ถ้าเกิดว่า ถูกก็ อ่า สุดท้าย เคสสุดท้ายเราจะเปลี่ยนเครื่องหมาย เป็นถูก เมื่อไหร่ฮะ
ครบสิบสาม
ครบสิบสามและข้างหน้าต้องเป็น เฮ้ยครบครบแปดหลักแล้วข้างหน้าก็ต้องเป็นสิบสามด้วยก็คือภายใต้ตรงข้ามกับ ตรงนี้ถูกไหมครับและเงื่อนไขต้องครบแปดด้วย แน่
อะไรมันวุ่นวาย
อ่ะ โปรแกรมยิ่งละเอียดยิ่งยิ่งวุ่น นะครับอ่ะ <laughs> If อ่าข้างหน้ามันสิบสามแล้วปั๊บ อ่า เดี๋ยว if อะไร กี่หลักนะ ไม่ใช่สับแล้วใช่ไหมต้อง text dot length เท่ากับเท่ากับ แปด แล้วไงต่อฮะ เราจะกลับบ้านแล้ววันนี้จะปล่อยเร็วที่สุดเท่าที่เคยปล่อยมา
มันเกินมานานแล้วอาจารย์
เฮ้ยยี่สิบนี่หรอ ตอนนี้เกินกี่นาที อ่ะทำได้ปล่อยเลย สุดท้ายแล้วนิดเดียว สุดท้ายแล้ว เปลี่ยนเครื่องหมายผิดเป็นถูกไงผิดเป็นชอบ ไหนทำการบ้านมาแล้วนี่ ทำบ้านมาแล้วนี่ เฮ้ย ไม่คิดแล้ว อ่ะโอเคนะครับทุกคนทำ assignment กันมาอย่างดีนะครับ อ่าดังนั้นนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปเซตอะไรครับ image icon เซตก็ได้อ้าวเซตอย่างรวดเร็ว image icon นะครับ true กับ false แล้วกัน เอ่อ true กับ long t กับ w แล้วกัน อ่า โอเคนะครับสร้างอย่างรวดเร็วทุกคนสร้างอย่างคล่องแคล่วแล้ว ปั๊บ import image icon เรียบร้อยปึ้ง ต่อมาก็คือ อ่ะ ต่อมา t เท่ากับ new image icon image เขียนผิด icon ก็เขียนผิด อ่าตรงนี้ this dot get class dot get resource แล้วก็ path ฮะ ฟุบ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  อ่ะผมจะใส่อันเดียวนะ true นะ เดี๋ยว false คุณก็ไป กำกับเอาเองตัวนี้ก็ใส่ lab สี่ Sec หนึ่ง pic ขีด true dot jpg image icon เขียนผิดแล้วแฟบอ่าอ่านะครับ ถ้าเรียกผ่าถูกรูปก็ขึ้นนะครับ อ่ะใส่นี่อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอเปลี่ยนรูปเสร็จปุ๊บปล่อยเลย อ่ะนะครับ ดังนั้นณตรงนี้นะครับ เมื่อคุณเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ และเมื่อคุณเช็คตามเงื่อนไขแล้วว่าถูกนะครับขออนุญาตเก็บตรงนี้ต่อ อ่ะเก็บอีก อ่า ตรงนี้นะครับ ภายใต้ตรงนี้เราก็เซตไอคอนใหม่ ก็ set check dot set icon t เอียงขอให้เสร็จไปเถอะ จริงๆต้องมีอะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊กอีกนะครับ แต่ว่าด้วยเงื่อนไขขนาดนี้ คุณก็น่าจะไปใส่อะไรเพิ่มเติมได้ละผมไม่รู้นะรูปผมจะขึ้นหรือเปล่านะแต่ก็ อืม ก็น่าจะประมาณอย่างเงี้ยปั๊บขออนุญาตเทสนะครับกึ๊กกึ๊กตึ๊ดอืมตึ๊ดตึ๊ดฮะเอออะไรอ่ะนึกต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 ึกอืมอ๋ออ่าเช็ค visible true ด้วย
เช็คปีกาเลย
อ่าขออนุญาตนะฮะสิบสองผิดสิบสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะถูกแล้ว จริงๆมันจะมีนิดนึงกดลบไปมันต้องหายไปด้วยแต่ว่าไปคิดเองแล้วกันใช่ไหมอืม นะครับ อ่ะ ก็ อันนี้เป็นลักษณะของ Caret Update นะครับ ใช้ได้ด้วยเป็น Text Area ก็ใช้ได้ อ่ะ โอเค วันนี้